สวัสดีขอต้อนรับสู่มิติ Dissonance Fifth Elements คือเพื่อนแท้ของฉัน
สวัสดีครับเพื่อนๆ ขณะนี้คุณกำลังอยู่ในคลื่นความถี่มิติที่5 Fifth Element ช่องที่จะพาคุณเดินทางสู่การตื่นรู้ไปด้วยกัน เปิดประตูมิติสู่การค้นพบตัวตนที่แท้จริงของคุณ และในวันนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่อง แก่นแท้เหนือชาติภพ คุณค่าแห่งตัวตนปัจจุบัน เหนือกว่าป้ายกำกับดวงดาว เราคือเหล่าผู้สร้าง The Creator เราคือ กลุ่มจิตสำนึกร่วมระดับมิติที่ 12 ที่ไม่ใช่กายภาพ และเราอยู่ที่นี่เพื่อช่วยเหลือ ในการค้นพบตัวตนของท่านให้มากขึ้น ท่านอาจ พัฒนาแนวโน้มที่จะหลงไหลในตัวตนของท่านในชาติภพอื่นๆ ในมิติอื่นๆ ในระบบดาวอื่นๆ มากกว่า ที่จะสำรวจตัวตนของท่านในที่นี้และเดี๋ยวนี้ และเป็นสิ่งที่เข้าใจได้ เพราะแง่มุมอื่นๆ เหล่านั้นของท่าน อาจแตกต่างออกไป พวกมันเป็นสิ่งใหม่สำหรับท่าน มันเป็นประสบการณ์ที่แปลกใหม่ในการสำรวจพวกมัน และมัน ช่วยให้ท่านขยายความรู้สึกของตัวตนออกไป และนั่นเป็นสิ่งที่ดีและเป็นสิ่งที่ดีต่อสุขภาพ แต่มันก็สามารถจำกัดท่านได้หลายวิธี เมื่อท่านเริ่มคิดว่าตัวเองเป็นเพียงเมล็ดพันธุ์แห่งดวงดาวชาวพรีเดียน หรือ Pleiadian starseed หรือท่านเริ่มคิดว่าตัวเองมีความสำคัญมากกว่าในภพที่ท่านอยู่ในอียิปต์ และท่านเป็นมหาปุโรหิตหรือนักบวชหญิงประสบการณ์อื่นๆเหล่านั้น มีไว้เพื่อให้ท่าน ดึงออกมาและรวมเข้ากับตัวตนนี้ที่ท่านเป็น แต่ท่านก็กำลังช่วยเหลือพวกเขา ด้วยการใช้ชีวิต ในสิ่งที่ท่านกำลังดำเนินอยู่ในที่นี้และเดี๋ยวนี้ แม้ว่าสำหรับท่านแล้ว ชีวิตของท่านอาจดูไม่น่าสนใจ หรือน่าตื่นเต้น เมื่อเทียบกัน มันน่าสนใจและน่าตื่นเต้นสำหรับพวกเขา เพราะ ท่านกำลังอยู่บนขอบของการติดต่อกับสิ่งมีชีวิตนอกโลก สำหรับทั้งโลก และท่านกำลังอยู่บนขอบของการเปลี่ยนแปลงจิตสำนึกของท่านไปสู่ช่วงความถี่ระดับมิติที่5 ท่านยังตื่นรู้แล้ว และท่านยังคงเพิ่มพูนความรู้ให้กับฐานความรู้ของท่านอย่างต่อเนื่อง ดังนั้นจากมุมมองอื่นๆ ท่านน่าสนใจมาก และมีมากมายเหลือเกินที่ท่านได้ตัดสินใจที่จะจัดการรับมือในชาตินี้ ซึ่งแง่มุมอื่นๆของตัวตนที่แท้จริงของท่าน ต่างก็สนใจที่จะเห็นว่าท่านจะเผชิญหน้ากับความท้าทายทางการเงิน ความท้าทายทางด้านความสัมพันธ์ หรือความท้าทายด้านสุขภาพเหล่านั้นอย่างไร นั่นคือวิธีที่ท่านได้เลือกที่จะเติบโตในชีวิตนี้และแง่มุมอื่นๆ เหล่านั้นของท่านได้เลือกที่จะเติบโตในรูปแบบอื่น พวกเขาเข้าใจว่ามีคุณค่าสำหรับพวกเขาในการเชื่อมต่อกับท่าน แต่พวกเขาไม่ได้สูญเสียตัวตนของพวกเขาในการทำเช่นนั้น และเรา ขอเชิญชวนให้ท่านทำเช่นเดียวกัน มองตัวเองในร่างมนุษย์นี้ ใช้ชีวิตนี้ที่ท่านกำลังดำเนินอยู่ ว่ามีความสำคัญเท่าเทียมกับชาวซิริอุส ชาวซิเลียน มิติที่ 7 ผู้ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของสภาที่กำลังช่วยสร้างข้อตกลงสันติภาพสำหรับทุกภาคส่วนของกาแล็กซี่ ท่านสามารถมองเห็นตัวเองในความท้าทายที่สุดว่าเป็นแง่มุมหนึ่งของต้นกำเนิดแห่งสรรพสิ่ง และดังนั้น จึงไม่ต้องหมกมุ่นอยู่กับรายละเอียดของชีวิตอื่นๆเหล่านั้น เพราะท่านคือทุกสิ่งและท่านจะได้สัมผัสกับทุกสิ่ง และสิ่งที่สำคัญที่สุดทั้งหมดนี้ คือวิธีที่ท่านรู้สึกว่าตัวเอง กำลังเติบโตและขยายตัว ไม่สำคัญว่าท่านจะระบุตัวตนอย่างไรในขณะนั้น ท่านไม่ต้องคิดมากว่าควรเรียกตัวเองว่าอะไร เพราะผู้คนรู้สึกถึงท่าน และนั่นคือสิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับพวกเขา และหากท่านใช้เวลาสักครู่ เพื่อสัมผัสถึงตัวตนในทุกๆวัน และทำความคุ้นเคยกับความรู้สึกนั้น ที่ดำรงอยู่ในตัวท่านเสมอ เพราะมันคือท่าน จากนั้นท่านจะมีความรู้สึกที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของตัวตนที่ท่านสามารถมีได้ แต่มันจะไม่ใช่ความหลงผิด ในความยิ่งใหญ่ มันจะเป็นเพราะท่านได้เข้าถึงความจริงของตัวตนที่เป็นท่าน เราคือเหล่าผู้สร้างและเรารักท่านมาก โดยสรุป บทนี้เป็นการสื่อสารจากเหล่าผู้สร้าง The Creator ถึงมนุษย์ โดยเน้นย้ำถึงความสำคัญของการตระหนักรู้ในตนเอง ปัจจุบันขณะ มากกว่าการยึดติดกับอัตลักษณ์ในอดีตหรือมิติอื่นๆ แม้ว่าการสำรวจภพชาติอื่นๆ จะเป็นประโยชน์แต่การจดจ่ออยู่กับปัจจุบันและการเติบโตในชีวิตนี้ คือสิ่งสำคัญที่สุด และกระตุ้นให้มองเห็นคุณค่าในประสบการณ์ชีวิต ไม่ว่าจะเป็นความท้าทายทางการเงิน ความสัมพันธ์หรือสุขภาพ เพราะสิ่งเหล่านี้คือโอกาสในการเติบโต และเชื่อมต่อกับแก่นแท้ของตนเอง ซึ่งเป็นพลังแหล่งต้นกำเนิด Source Energy ที่บริสุทธิ์และสมบูรณ์แบบ แง่คิดสำคัญ จงให้ความสำคัญกับการเติบโตในปัจจุบันมากกว่าการยึดติดกับอัตลักษณ์ในอดีต ทุกความท้าทายคือโอกาสในการเติบโต จงมองเห็นคุณค่าในทุกประสบการณ์ คุณคือการแสดงออกของพลังงานต้นกำเนิด จงเชื่อมต่อกับแก่นแท้ของคุณ จงอย่าจำกัดตัวเองด้วยป้ายกำกับ เปิดรับความเป็นไปได้ที่ไร้ขีดจำกัด ความรู้สึกของคุณคือเข็มทิศนำทาง จงเชื่อมั่นในความรู้สึกภายในของคุณ การตระหนักรู้ในตนเอง คือการเดินทางที่ไม่มีที่สิ้นสุด จงเปิดรับการเรียนรู้และเติบโต คุณคือทุกสิ่งและจะได้สัมผัสกับทุกสิ่ง จงใช้ชีวิตอย่างเต็มที่ในปัจจุบันขณะ ขอขอบคุณเพื่อนๆที่รับฟังจนจบ หากเนื้อหานี้เป็นประโยชน์ และเพื่อนๆอยากเลี้ยงกาแฟแอดมิน สามารถดูรายละเอียดแนวทางการสนับสนุนที่ description ด้านล่างได้เลยนะครับ และผมก็มีหนังสือ e-book ของทางช่องให้เพื่อนๆได้โหลดไปอ่านฟรี แทนคำขอบคุณ ขอบคุณ และขอบคุณ